ดูครับ โอ้โห มา มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันครับ โอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ไปดูก่อนกลืนเบ็ดหรือเปล่า โอ้โห กลืนเบ็ดครับ นี่โอ้ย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  สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมวิถี Prantee ก็พาออกมาหาปักเบ็ดกันอีกแล้วนะครับ นี่ครับแต่วันนี้เบ็ดผมก็ จะมีเยอะหน่อยประมาณ ยี่สิบคัน นี่ครับ เบ็ดคันไม้ไผ่นะครับ แล้วก็เหยื่อนี่เลย เป็นเหยื่อไส้เดือน แล้วหมายนะครับนู่นที่อยู่ด้านหลังผมเลย เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า หมายแบบนี้กับเหยื่อไส้เดือน อย่างนี้จะหมานหรือเปล่า ครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอตัวปักเบ็ดก่อนและเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนกู้ว่า หมายแบบนี้จะเป็นยังไง ไปครับ จะหมานหรือไม่หมาน <laughs> ครับเดี๋ยวเรามาดูเบ็ดกัน นู่นเบ็ดผมอยู่ด้านล่างเลยนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยนู่นครับ โอ้ได้เวลามากู้ทีเดียว หมานนะครับเดี๋ยวขอเอาไส้เดือนก่อนแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นปลาอะไร เนิบเนิบนะครับแต่ยังไม่รู้ โอ้ยนี่ครับดูสาย เนิบเนิบเนิบ <laughs> เป็นปลาอะไรเอ่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยคันแรกเจอเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยว สุดยอดครับคันแรก หืม โอ้หมายสวย นี่ นี่ครับ โอ้โหปลาดุก มันตัวยาวปลาดุกเลย โอ้โห นี่ครับสงสัยจะติดนานแล้ว <laughs> โอ้โห ตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวขึ้นบก ไปไกลดีกว่า <laughs> เดี๋ยวหลุดแล้วไม่คุ้ม นี่ ตัวโตนะครับแต่ไม่ลักษณะไม่ค่อยจะอ้วนเท่าไหร่ โอ้ย นี่ โอ้โหตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้ พี่บิ๊กอะ นี่ โดนแล้วตัวแรก ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ติดไม่ลึกด้วยโชคดีที่มาทัน นี่ เหยื่อนะครับที่ผมใช้ก็เป็นเหยื่อไส้เดือน นี่เลย ยังติดอยู่ แต่เกือบไม่ดิ้นเลย นี่ ไซส์ใหญ่ ตัวสวย แต้มแรกนะครับของคืนนี้ ไปครับเดี๋ยวเราลองไปลุ้นกันต่อว่าจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่า โอ้งามเลย โอ้มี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  เดี๋ยวดูกันอันนี้เป็นปลาอะไร โอ้เห็นสายดึงนิดๆนึกว่าไม่มี มาดูกันครับ ปลาโอ้โห ปลาอะไรเอ่ย โอ้โหมาแล้วนี่ โอ้โหปลาหมอใหญ่ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ นี่อ่ะตัวเกือบสี่นิ้วอ่ะ โอ้โหหมานๆครับ ดูลักษณะคล้ายๆเหมือนว่า ไม่มีอะไรกิน ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อคืนนี้หมานแล้วแต้มที่สอง ลูกเป็นปลาอะไรดูดิ ที่ดึงสายเยอะปุ๊บ ดูกัน นะดูดิ อุ้ยโอ้ มา ดูครับว่าเป็นปลาอะไร โอ้โห นี่ แอมที่สามนะครับ ของคืนนี้พอดีแม่บ้านมาถึงปั๊บหมานเลยนี่ <laughs> ปลาฉลาดนะครับตัวนี้ นี่แต้มที่สามของเรา ก็มีปลาหมอหนึ่งตัวกับปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ นี่แจ่มแล้วไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
อยู่ป่ะ
ไม่รู้อยู่ป่ะเนี่ย ก็ลายหมกเลย
คันจนแบบ
มากูช้าไปหน่อย โอ้สงสัยจะหลุด โอ้ หลุดครับ ไป คณะ สงสัยว่าจะหมานแค่สามตัวนี่แล้วไงก็ไม่รู้อะแต่เนี้ยติดอยู่แต่ผมไม่รู้ หลุดแล้วมันดูดึงคันไปนู่นเลย ตึงเป๊ะเลย ในป้าย ดึงเอาเป็นหลุดหรือเปล่า อุ้ยขาด ปลาไหล โอ้ยปลาไหลกินครับ ล่วงไปพอดีโดนเลย อืม เหมือนจะมีตัวอีกแล้วนะครับ ดูดูดูสายเนิบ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 เลย ดูว่าเป็นปลาอะไร ปลาอะไร ดูเปล่า โอ้โหเห็นหัวโผล่เลยเมื่อกี้ อ้าว ดีครับมาอีกแล้ว <laughs> ปลาฉลาดอีกแล้วนะครับ ดูทำไมนี่มันติดยังไง <laughs> เออดูครับ ติดยังก็เหยื่อแล่นเลย <laughs> มันกินยังไงเนี่ย งงเลย ดูครับเบ็ดมาติดอยู่นี่ สองตัวแล้วนะครับคืนนี้ นี่ ปลาฉลาดสองตัว ปลาหมอหนึ่งตัว อุ้ย โอ้ยปลา ขึ้นมาตัวใหญ่ โอเคครับ ผมก็กู้มาจนครบแล้วนะครับช่วงกลางคืน ก็ได้แค่นี้เองมีปลาฉลาดอยู่สองตัวปลาดุกหนึ่งตัวแล้วก็ปลาหมออีกหนึ่งตัวนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงก็พรุ่งนี้เราลองมาลุ้นกันอีกทีนึงว่า จะมีตัวอีกสักเท่าไหร่แต่คืนนี้ก็ได้แล้วนะครับกับข้าว แต่ยังไงก็ไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งตอนเช้าครับผมไปเจอกันตอนเช้าเลย สวัสดีกันตอนเช้านะครับ ก็ได้เวลาลองมากู้เบ็ดกันแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเช้านี้จะหมานหรือเปล่าเมื่อคืนก็ พอได้นะครับ แต่เช้านี้จะเป็นยังไง มาครับมาลุ้นมาชมมาเชียร์กันนี่ เบ็ดคันแรกของผม นิ่งกริบ <laughs> โดนอะไรดึงเบ็ด สายเบ็ดขึ้นมาอยู่บนบก ไม่มีตัวครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าดูว่าจะหมานขนาดไหนวันนี้ หมายนี้ลูกปลาเต็มเลยนะครับปลาโตก็มี เห็นมีผุดเต็มเลย แต่กูเบ็ดมาเป็นสิบคันแล้วยังไม่ได้สักตัวนึง นี่ครับ หมายนี้นะครับเมื่อคืนที่ว่าปลาไหลกินเบ็ดผมแล้ว หลุดตอนมือ ล้วงมือไปทีเดียวหลุด นี่ โอ้โห มีตัวแล้วนะครับมีตัวแล้วครับตัวแรก นี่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  กูมาเกือบสิบคันแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีตัวแต่มาโดนอันนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร เห็นดึงสายเนิบๆอยู่ มีตัวอยู่แต่ไม่รู้เป็นปลาอะไรเนี่ยอู้หู ลักษณะใหญ่ด้วยนะครับ ปลาอะไร โอ้ มาแล้วนะครับนี่ ไอช่อน ฮึบ นี่ครับ โอ้โห ไม่ฟาวนะครับ โอ้โห ทีแรกคิดว่ากูมาต้องหลายตาแล้วนะครับคิดว่าจะฟาว ยังโชคดีที่ยังได้ปลาช่อนอีกหนึ่งตัว ไปครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลยดูติดนิดเดียว เกือบรุดเลย นี่ครับโดนอีกแล้วนะครับปลาไหล กินเบ็ด เอาสักกลมบ้องเลย ดู นี่ครับ หมายแถบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาซ้ำบังรันก็ยังไงก็ คอยมาติดตามชมกันนะครับ หมายที่เป็นป่าหญ้ารกๆแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองเอาบังรันมาใส่สัก สิบกว่าบัง ประมาณสิบบังครับพื้นที่มันแคบ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยหมายนี้ รู้สึกว่าปลาไหลกัดเบ็ดบ่อยเหลือเกิน ครับผม ปลาไหลอีกหรือเปล่ากัดเบ็ดนู่นดึงสายเข้าไปด้านในนู่นเลยนะครับ โอ้โห <laughs> มีครับ นี่ <laughs> มีตอนตัวใหญ่ไม่อยู่นะครับมาอยู่ตัวเล็กๆโอ้โหติดมาได้ตัวเล็กนิดเดียว <laughs> ตัวเท่านิ้วก้อยอ่ะ นี่ หมายนี้ชุมพอแรงนะครับปลาไหล แต่รู้สึกเหมือนตัวเล็กเกินไป ดู แล้วหมายก็แคบ อย่างนี้ต้องเจอกันนะครับ อย่างนี้ต้องมีนัดล้างตา ผมจะพาบางรันมาใส่ให้ดูกัน ไปครับ ครับ บรรยากาศยามเช้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูเบ็ดคันนี้กัน นี่ นี่ครับ เห็นตัวเลยนะครับ แต่รู้สึกเหมือนจะตาย ไม่ครับโอ้โหปลาดุก แข็งโดเลย ดูครับ ติดจนเละเลยนะครับ ดู ถลอกหมดเลย แต่ก็ยังพอทำกับข้าวได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรกัด ก็ถือว่ายังหมานอยู่ เช้านี้ก็มีสามตัวแล้วนะครับ ปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วก็ปลาไหลหนึ่งตัว ส่วนมากก็ทั้งเบ็ดขาดเอ้ยเบ็ดไม่ขาดนะครับเบ็ดลาแล้วก็ปลาไหลดึงเบ็ดไปหลายตัว เดี๋ยวมันหมานครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีก เช้านี้ก็ถือว่าหมานพอใช้ได้นะครับ ก็ได้สองตัวสามตัว อ้าว อันนี้มีลุ้นครับอันนี้มีลุ้น นู่นหญ้าติดเป็นกระจุกเลยนะครับ นู่นปลาอะไร นี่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 คันเบ็ดผม โอ้โหดู เอาหญ้าขึ้นมาติดอยู่ปลายคันเบ็ดเป็นจุกเลย ตัวอยู่นะครับนู่นเห็นสายดึง แบบเนิบๆอยู่เลย ดึงอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร ตื่นเต้นครับเห็นแบบนี้ทีไร ดูดูที่สายเบ็ด อยู่แน่ อ้าวไหนอะ อยู่แน่แต่ตัวอยู่ไหน นี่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  เห็นเงาแล้วนะครับ โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ มา ดูครับ โอ้โห มา มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันครับ โอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ไปดูก่อนกลืนเบ็ดหรือเปล่า โอ้โห กลืนเบ็ดครับ นี่โอ้ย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  นี่ครับ โอ้โห ตัวโตอีกแล้วนะครับ ไอช่อน เช้านี้ล้วนแต่ช่อนใหญ่ล้วนๆสองตัว คือตั้งแต่กู้มามีเบ็ด ง้าง ไปสองคันนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามันไม่มีตัว ได้สรุปกันที่บ้านดีกว่ารวมทั้งของเมื่อคืนด้วยว่า จะหมานขนาดไหนไป นี่ครับ ทั้งเมื่อคืนทั้งเมื่อเช้านะครับ มา เดี๋ยวเรามาเทดูกันว่า เมื่อคืนแล้วเมื่อเช้าได้เท่าไหร่ รวมกันแล้วก็ ของเมื่อคืนก่อนเลยนะครับ นี่อันนี้ของเมื่อคืน มีดุกใหญ่หมอใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเช้ากัน <laughs> มีมีปลาไหลด้วยนะเนี่ย <laughs> มีปลาไหลอยู่หนึ่งตัวด้วยนะครับ ตัวเล็กแต่ก็ยังไม่พอกินเดี๋ยวต้องคอยเพื่อนมันก่อน เพราะว่าหมายนี้ผมจะต้องกลับไป แก้มือนะครับเพราะว่าปลาไหลกินเบ็ดผมไปหลายขั้นแต่ไม่ติด นี่ครับ เช้านี้ กับเมื่อคืน ปลาดุกใหญ่ช่อนใหญ่ ครับผม แล้วเจอกันใหม่ในวันแก้มือครับ ดูปลาดุกโอ้โหตัวนี้ตัว มันถลอกไปหน่อยแต่ใช้ได้นะคุณ โอเคครับ ไป เอาตัวนี้ออกดีกว่าน่าเกลียด
<laughs> เอางั้นนะ